วันนี้เราจะมาทำความสะอาดรองเท้ากันนะคะ ลูกค้า ผ้าใบสีขาวนะคะ คราบสกปรก เลอะมากเลยนะคะ เราต้องถอดอันนี้ออก โอ้ เลอะมากเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้นะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ฉีดไว้อย่างนี้นะคะ ลูกค้า ฉีดทิ้งไว้เลย 3-5 นาที แล้วเราก็ไปทำความสะอาดนะคะ ฉีดทิ้งไว้ 3-5 นาทีก่อน เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ใช้ฉีด ทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วเราก็ไปทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ คราบสกปรกต่างๆก็หลุดออกไปแล้วนะคะ สะอาดเลยนะคะ ไม่ทิ้งคราบเหลืองด้วยนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ สะอาดหมดจดนะคะ ไร้กลิ่นอับด้วยนะคะ ลูกค้า และนี่คือพื้นรองรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ คราบสกปรกก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีด ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ